อะไร
นั่นแหละ
อันนี้เนาะ
เออ
มาแล้วค่ะ ขอช่วยนะคะ
ขอบ่ได้ได้แม่เพิ่นขายได้เนี่ย
ขายบอก
มาฮอดมาขอโลดจริง
ค่ะว่ามี FC ใจดีเลี้ยงใช่ไหมคะ
ค่ะเอาเยอะไหม
อีก เอาอีก
โอ้ยานบ่อิ่มพี่น้อง
นั่นแหละ นั่นแหละ
ไปแล้วถ้วยแรก
นี่
โอ้ได้แล้วของเสือ
แถมน้ำแดงได้ไหมอ่ะ
วะ
นี่แถมน้ำแดงด้วย
เรื่องมาก
ของภาษาใช่ไหม
สวยกว่าน้องมนค่ะสวยกว่า
โอเค
น้องมนเทียบเพื่อนบ่ได้
แถมน้ำแดงด้วยนะ ทั้งน้ำกะทิทั้งน้ำแดง ฮะห้าอย่าง
รวมมิตรใช่ไหม
รวมมิตรเลย
หรือว่าน้ำน้ำแข็งใส
เป็นของหวานรวมมิตร แต่ว่าแถมน้ำแดง
ก็ได้เนาะ
โอ้ยน่ากินจังเลย
น่ากินมากเลยนะฮะถ้วยนี้นะฮะ
ภาษาอ้าวใครใครต่อบอกน้องได้เลยค่ะเอาอะไรเอ่ย
อ่ะไม่ได้แถมน้ำแดงเหรอ
ถ้วยแล้วสองถ้วยสองถ้วยแล้ว
ของพี่เสือน่ากินมากเลยนะฮะ
คือสิแถมหลาย
อันนี้ก็จะมีนะฮะของหวานห้าอย่างครับผม น้ำกะทิแล้วก็แถมน้ำแดงนะฮะ
โอ้
ก็เลยกลายเป็นนะฮะทั้งของหวานแล้วก็น้ำแข็งใสรวมกันนะครับผม
ครับ
อืมพิเศษนะถ้วยนี้พิเศษเลย
ใส่ใจไหม
นะ ใส่ใจแน่นอนครับผมนะของเขาอร่อยเนาะทุกคนนะฮะขอบคุณครับ นี่นะเจ้าภาพผู้ใหญ่ใจดีนะฮะน่ารักมากเลยนะฮะเมื่อเช้าก็ร่วมรำกับเราด้วยนะสวยมากเลยนะฮะ
เอาให้พี่มนทาก่อนพี่มนทากินอะไรคะ
ไหนไหนย่าย่าของย่าเป็นอะไรไหนขอดูหน่อยสิโอ้อันนี้ก็น่ากิน
ไม่สดมามาสดไม่มีน้ำน้ำตาลน้ำตาลปึกแล้วก็มีอันนี้ มีสองแบบ
อืมหอมกะทิอืมทุกคนมันหอมกะทิมากเลย
เชื่อมอันนี้
ไม่เอาน้ำเชื่อมค่ะ
เป็นกะทิ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมานั่งกินตรงนี้นะฮะ นี่คือที่นั่งกินของเขานะฮะ
เอาอะไรคะ
นี่นะฮะโอ้อยู่ข้างร้านนะครับ นี่นะฮะที่นั่งรับประทานนะฮะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ยังมีน้ำดื่มฟรีด้วยนะครับ นี่นะฮะน้ำดื่มบริการตนเองฟรีนะครับผม
ว่าพี่เมย์ต้องต้องปลุกใจได้เดี๋ยวจะไปดูหมอลำ
สุดยอดจริงๆนะฮะบรรยากาศวันนี้นะครับผมโอ้โหร้านนี้อีกนะ นะร้านเบเดก็โอ้โหแม่ค้ามุกนะฮะจะขายทันหรือเปล่านะฮะแน่นทุกร้านนะครับ โอ้นู่นนะฮะทางนู้นนะร้านแอนก็แน่นนะฮะ
ใจตอนนั้นผมแปะโซ่ไว้เลย
โอ้นะแน่นทุกร้านเลยวันนี้ร้านค้าของเรานะครับ
เอารับตังค์เขารู้ก่อนลูก ที่คนจ่ายให้กำตังค์มาก่อน เอาอยู่นะอันนี้เส้นเส้นอันนี้เส้น เส้นเส้น เส้น เส้นอะไร อันนี้เส้น เส้น บะหมี่เส้นบะหมี่ อันนั้นเส้นหมี่ อันนี้เส้นเล็ก
เอาเลยลูกมาอย่างยังแม่ก็นั่นเอาเลย
นะครับ เส้นเล็กนะ ต้มน้ำต้มเส้นนะครับปรุงน้ำใส่ข้าวหมูใส่ซะหน่อยนะที่บ้านมีหมูใส่หมู
น้ำเดี๋ยวนั่นเอาเอาน้ำพร้อมนี่ไอ้
มีไก่ใส่ไก่ มีลูกชิ้นใส่ลูกชิ้น
เอาไปเอาน้ำได้ น้ำเออเอาน้ำยังก็เอาไป ไปเอาน้ำแต่ว่ามันเดี๋ยวจะมามาขึ้นรถ
วันนี้จะให้ให้พี่เสือมารีวิวหน่อยนะรีวิวก๋
โอ้โห
หาลูกไปเอาน้ำแดงน้ำ
วยจั๊บเดี๋ยวจะต้ม
อ๋อวันนี้
ยังก็เอา
ก๋วยจั๊บให้พี่เสือกิน
จะให้พี่เสือมารีวิวก๋วยจั๊บเครื่องนี้ใช่ไหมฮะ
เอาแล้ว นี่
นี่วันนี้จะให้พี่เสือ
อร่อยนะ
กินก๋วยจั๊บ
พี่เสือห่อเดียวไม่พอต้องสอง
<laughs> ช่างรู้ใจเสียจริง
เขาซื้อน้ำแดงมาให้คุณหรือยัง
ต้องสอง
ฮะ
เขาซื้อน้ำแดงมาให้คุณหรือยัง
นะ
รอเป็นปีเลย
ทำเป็นถ้วยแล้วก็หาผักมาใส่
โอ้มีเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้เอาไว้ที่ก่อน
หมูยอด้วยลูกชิ้นด้วย
เส้นเหนียวนุ่มสูตรต้นตำรับนะฮะ
ไม่ยอให้เสือสองห่อห่อเดียวไม่อิ่ม
เอาสองห่อเลยเหรอ
ก๋วยจั๊บบายนัตตี้นะฮะเดี๋ยววันนี้พี่อนุวัฒน์จะให้พี่เสือมารีวิวนะฮะ
ไม่ ก็จะรีวิวสิแข่งกันสิสองคนก็เอาคนละซองก็แข่งกันใครหมดก่อนก็ชนะ
ไม่ไปแข่งเหรอ
เมื่อกี้ก็รับทรัพย์เข้ากระเป๋าแล้วนะฮะพี่อนุวัฒน์นะขายดิบขายดีมาก
ค่อยกินทีหลังผม แต่ว่าใครกินต้องรีวิวให้ด้วย
ก็จะรีวิวไงนี่ไง
เลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะไปซื้อ ซื้ออะไรนะ
หมูยอลูกชิ้น
หมูยอให้ด้วย
อ๋อ
นะเดี๋ยวจะเอาหมูยอใส่ให้ด้วย
เออเออใช่ใช่
ใส่หมูยอเยอะเอาผักไหม
มันจะได้แบบ
ต้นหอมด้วยใส่ในโรยๆหน้า
เอาผักสวนไม่ได้ไง
เต็มเครื่อง
ให้ลูก
ยายไปหามา
ต้นหอมโรยๆหน้า
เดี๋ยวยายจัดให้
ถ้าผักในสวนนะ ยายจัดเองนะผมเตรียมแต่ก๋วยจั๊บ
ค่ะ
เอามาสองสามยอดก็
กับหมูยอให้
โอเค
พอ
มีตะเกียบให้ด้วย
ตกลงไหมในแบบนางแบบ
โอเค
โอเคไหม
ตกลงค่ะ
เออแล้วกินเส้นต้องเป็นเส้นเป็นสายนะห้ามทะเลาะกันนะ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้อง action ก็ได้แหม
ก็ ขายดีมันต้องแอคด้วย
กินเส้นแล้วก็ห้ามทะเลาะกันนะ
อ้าวร้านลุงจิมนะฮะตอนนี้ก็ได้นะขายนู่นนะฮะกรอบรูปองค์ปู่ปาริจิตด้วยนะฮะ
รักกันกลมเกลียว
ทำอยู่ทุกวัน
โอ้นะคะเดี๋ยวไปกิน
ครับ
กินอะไรนะ
ถ้าก็ได้ยินเสียงดังเดี๋ยวก็มา
นางรำนางรำกินยัง
เดี๋ยวก็ไม่ใส่หวาน
คนน่ะคนเรา รักกันก็เถียงกันบ้างเป็นธรรมดาเนาะ
อ่านะฮะนี่นะครับบรรยากาศที่
ไม่ขาดเท่าไหร่คะ
เห็นแล้วชื่นใจมากนะครับผม
ห้าสิบบาทครับ
แล้วก็ FC หลายท่านนะฮะกำลังกราบ นะขอพรปู่นะฮะ
เอาอะไรมีหลายอย่างมันฝรั่งก็มีเบรกแดงก็มี มันฝรั่ง
แล้วก็บางส่วนก็กำลังทยอยเดินทางกลับนะครับผม
พ่อค้าอยากขาย
พ่อค้าอยาก
พ่อค้าอยากขายครับ
ยายสมัคร
อ่าเดินทางปลอดภัยโชคดีครับโอ้ FC น่ารักมากเลยนะฮะ
มันจะมีทอนไหมนี่
ลองดู
ลองดูต้องลอง
น่าจะมีพ่อค้าใหญ่
อบอุ่นจริงๆนะฮะวันนี้ครับผม
เยอะๆแบงค์ใหญ่อ่ะ
เก้าร้อย ได้ ยี่ห้าสิบบาทมีไหม ห้าสิบบาทไปยืมก่อน ขอลืม ยี่สิบต่อไป ได้ครับได้ครับได้ทั้งวันแค่ผมได้
อ่านะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปให้ด้วยนะครับผมนะ นะอย่าลืมดูคลิปอื่นๆย้อนหลังให้ด้วยนะครับดูโฆษณาให้ด้วยเด้อ
ปัดฟันทั้งหมดแหละ
อืม
โอเคครับขอเชิญครับนะครับ
ไอ้แหละได้
ตามสบายนะครับ
ครับตามสบาย
ครับผม
คุณค่ะ
ต้อนรับนะครับก็ นะ ท่องเที่ยว
แล้วเขาจะมาเยอะอยู่เขา
เขาจะมา มาเมื่อไหร่ฮะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขากลับไปนี่เขาก็เอาไอ้นั่นนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาดูเขาว่าอยู่บ้านอยู่บ้านใกล้กันกับเรานี่ละ
ครับ นะเป็นภาพที่เห็นแล้วนะอบอุ่นมากเลยนะฮะเวลามีนักท่องเที่ยวเดินทางเดินทางมาเยอะๆนะ นี่ก็มาอีกคณะนะหนึ่งแล้วนะครับผมนะ โอ้เยอะจริงๆนะทุกคนนะรถจอดแน่นแล้วนะฮะเต็มพื้นที่เลยนะครับ นะทางคณะนี้ก็กำลัง ทำการนะฮะ ซี เอ็ม ซี นะฮะอยู่ตรงศาลองค์ปู่จำลองนะครับผม